ผมจะโชว์ให้ดูนะทุกคนว่า Ezreal เนี่ยมันโดน nerf จริงหรือไม่นะฮะ You have slain the enemy. Skill play counter everything. Stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม นี่คือรายละเอียดการโดน nerf นะครับผมก็โดนลด damage skill แรก แล้ว skill 2 ใช้ mana เพิ่มขึ้น แล้วก็ item หลักมานามูเนะโดน nerf damage นะจ๊ะ เฮ้ยขอ Ezreal ได้ไหมอะ มาผมจะโชว์ให้ดูนะทุกคนว่า Ezreal เนี่ยมันโดน nerf จริงหรือไม่นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขาจะเน้นในการออก ไอ้นี่ใช่ไหมทุกคน อะไรวะหมัดน้ำแข็งกันนะผมถ้ามันโดน nerf ในเรื่องของหมัดน้ำแข็งเราก็ไปออก Trinity Force เนี่ยจบเนี่ย ของจริงอ่ะเขาโดน nerf แชมเปี้ยนแต่ผู้เล่นอย่างผมอ่ะ มันไม่ได้โดนทุกคน เฮ้ย Ezreal ในรอบ <laughs> Ezreal ในรอบครั้งแรกตอน stream ทุกคนผมไม่เคยได้เล่น Ezreal เลยนะ มานามูเนะ nerf มันก็ยังผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจำเป็นต้องเอามานามูเนะออกหรือเปล่านะจากที่ผมเล่นนะผมคิดว่ามันก็ยังโกงอยู่ดีอ่ะคือ Ezreal ถ้ามันไม่มีมานามูเนะอ่ะ mana มันหมดไวมากเว้ยทุกคน mana มันหมดไวเกินนะแบบแป๊บๆ mana ไม่หมดอีกแล้ว mana หมดอีกแล้ว mana หมดอีกแล้วอะไรเงี้ยตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะทุกคน skin ขาวหล่อจังนะครับเหมือนคนเล่นแล้วงั้นเราหล่อมั้งครับงั้นเราหล่อมั้งครับ
Oh, you touch my tra-la-la.
Let's go มานามูเนะโดนลด damage จาก 2% เหลือ 1.5% ทุกคน ฮ่ามันจะมีผลขนาดไหนวะ skill แรกอะโดนลด damage ไปประมาณน่าจะ 30 ทุกเลเวลเลยนะประมาณ 20-30 ทุกเลเวลเลย
I'm at my best when the world's on the brink of annihilation.
เฮ้ยไม่อยู่วะมันไปไหนวะ มันช่วยตีเหรอ อ๋อช่วยตี buff ช่วยตี buff เอามึงดึงสิเฮียรอเฮียอะไรอะ อะไรเนี่ยมึงจะแฟดทำหาอะไรวะโอ้โหนึกว่าจะแฟดนึกว่ามันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรทุกคนแฟดแล้วก็แบบดึงที่มันแฟดแล้วมันก็เดินเดินอะไรของมึงวะ งงเลยค่ะ <laughs> กูงงเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็กิ้งมา อันนี้ nerf แล้วเหรอ <laughs> อันนี้ nerf แล้วเหรอครับขอร้องคุณ nerf damage ไปอ่ะแต่ความพลิ้วไหวของ Ezreal เกิดยังคงอยู่ skill play counter everything บอกทีมงาน nerf ใจร้าวด้วยโหก็น่าต้อง nerf หลาย patch อยู่นะผมว่าน่า nerf หลาย patch อยู่ เนี่ยทุกคนดูดิ3 นาทีอ่ะผมได้มานามูเนะแล้วแกคือมันรวยเกินตอนนี้เราได้มานามูเนะแล้วผมว่าก็ยังแรงอยู่ดีนะ อาจจะได้ความที่ผมได้ของไว้ด้วยแหละเดี๋ยวเราจะกบจุดอ่อนนะผมจากการโดน nerf damage เนี่ยโดยออก Trinity Force แทนนะทุกคน
ว้าว
มันเวล5ต้องเล่นนะต้องเล่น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 นะเล่นนะ You have slain the enemy รู้ว่าเราเก่งช่วงไหน แล้วต้องใช้ช่วงเวลานั้นให้คุ้มค่าซะไอ้เรื่องของการ nerf เนี่ยนะมันเปลี่ยนให้จากโกง กลายเป็นเก่งมาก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 แต่มันไม่ได้โกง บีตรงนี้คือแบบเชี่ย Ezreal ตานี้แม่งเอาจังวะ Ezreal ไอ้นี่มันเก่งจังวะ อ้าวไอ้เหี้ยเราทิ้งกูอีกสัตว์ ทิ้งกูอีก <laughs> โมไม่ได้เลย โมไม่ได้เลยโมที่ไรมีคนมาตลอด ฮัลโหล โมที่ไรมีคนมาตลอดแก ไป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  Trinity Force นะทุกคนตอนนี้ผมเล่น Trinity Force นะครับเราเอา damage แบบว่ามากมายมหาศาลกบในเรื่องของการโดน nerf เฮ้ยไม่โดนโอ้โห งุนงิดจังวะแก มันไม่มีใครมาสู้ผมแล้วอ่ะเขาหนีผมทุกคนเลยอ่ะอยากให้ nerf cooldown skill แรกอ่ะควรโดน nerf cooldown นะเอาจริงอ่ะ ฟาร์มไปฟาร์มไปโอ้ไป carry เหงางี้เลยทุกคนโอ้ไป carry เหงางี้เลยทุกคน พยายามใช้ mana ให้เยอะที่สุดนะจ๊ะ มานามูเน่จะได้เป็นขั้นเต็มนะจ๊ะเชื่อมันจะไม่มีใครมาอยู่เลนผมจริงไหมนี่ผมฟาร์มทั้งเกมเลยนะผมฟาร์มไม่สนเลยแล้วนะ <laughs> ฟาร์มยาวๆนะ เฮ้ยได้ของละ
<laughs> Yeah, boy.
มือน้ำแข็งออกแล้วได้เลือด effect slow ทำให้ใครง่าย ผมอยากลองดูไงทุกคนว่าถ้ามันโดน nerf damage อะเราออเทมเสริม damage อะมันจะกลบจุดอ่อนได้ขนาดไหน ทำไมมันไปยิงไอ้นี่วะทุกคนเห็นปะทำไมผมโดดไปมันยิงเซตวะ แบบปั๊บ376อุ้ยอุ้ยโดนนี่ขนาดโดน nerf <laughs> นี่ขนาดโดน nerf bye bye <laughs> Ezreal ตัวแม่งโกงอ่ะผมไม่เข้าใจทีมผมจริงๆนะว่าทำไมเวลามึงเล่น Ezreal อ่ะทีมเราถึงโคตรลำบากเลยแต่ทำไม ทีมคนอื่นเล่นอ่ะมันเก่งจังมากวะผมว่า Ezreal มันต้องชนะดิวะไม่แล้วเวลาเล่น Ezreal อ่ะเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองเว้ยว่าเขาอ่ะยังไงก็ไม่ตายเข้าใจปะเป็นความที่แบบทำคิดว่าตัวเองเจ๋งอ่ะ เราก็จะแพ้นะแพ้เพราะความอย่างนั้นตลอดเลย ตีธรรมดาก็พอตีธรรมดาก็พอเพราะกูยิงไม่โดน โอ้ย เอายืนมอบเหรอ มันยืนมอบอ่ะ ผมว่ามันไม่ต้องใช้ skill ด้วยซ้ำตีธรรมดาแม่งแรงกว่าเยอะเลย ออก Death's Dance หรือคีดีวะผมว่าถ้าผมตีธรรมดาบ่อยขนาดนี้ผมออกคีดีกว่าไหมใช่ไหมเออผมออกคีดีกว่า พ่อมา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  พ่อตายไม่ได้ด่านะหมายถึงว่าตัวพ่อตาย <laughs> ว้าว นี่มัน nerf แล้วเหรอ <laughs> นี่มัน nerf แล้วเหรอ มัน nerf ยังไงอะแก แม่งแรงเกิน ถ้ามัน nerf การโจมตีด้วย skill แรกเราก็ตีธรรมดาสิยากแล้ววะ เออ งง ใช้การโจมตีธรรมดาสิครับทุกคน
Surprise, motherfucker.
มันมาจากไหนเนี่ยเป็นความที่แบบทำคิดว่าตัวเองเจ๋งอะเออทำคิดว่าตัวเองเจ๋งอะทำคิดว่าตัวเองเจ๋งอะเอาเร็ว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 เออไม่ได้สดเลยเนี่ยเวลาเราจะแพ้นะทุกคนมันจะเกิดการแพ้เพราะแบบนี้เลยทุกคนแบบนี้เลยนะ Ezreal จะแพ้เพราะแบบนี้ทุกรอบนะผมทำคิดว่าตัวเองเจ๋งอะ เนิร์ฟนี่คือเด็กแว่นนั่นมันเนิร์ดห้ามพลาดนะตอนนี้ห้ามพลาดนะจริงจังนะไอ้เหี้ยบิดออกบิดออกบิดอะบิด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 
Hello.
โอเคบิดมาบิดมา ปั๊บ อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้สวยเรียบร้อยหมด ถ้าเราไม่ประมาท <laughs> มันก็คงไม่ตึงขนาดนี้ ตีธรรมดากูตียิง skill แรกกูเบาเหรอกูตีธรรมดาก็ได้ เรียบร้อย Ezreal nerf เหรอครับ Ezreal nerf เหรอครับ มันไม่ได้ nerf ผมครับ ปิ้ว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  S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  เฮ้ย MVP S ครับ MVP S ครับ มันต้องแบบนี้สิ มันต้องแบบนี้สิ โอ้โห damage 43,000 นะ เอา damage ไปตอกหน้า GM ที่ nerf นะผม พี่ GM ครับนะฮะ ขอละครับนะ ถ้าจะ nerf ช่วย nerf เยอะกว่านี้ได้ไหมครับนะฮะ เพิ่ม cooldown มันสัก 0.5 วิก็ยังดีนะฮะ ขอนะฮะ พี่เอ้ย <laughs> พี่เอ้ย เนี่ย อย่างที่บอกจากโกงนะผมเป็นเก่งมาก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 ส่วนใหญ่ Ezreal มันเป็นทีมมันเป็นงานกันหมดเลยทุกคนแต่มันจะชอบอารมณ์เหมือนแบบชอบ show off นะผม Ezreal ทุกคนบนโลกใบนี้ชอบ show off นะฮะเหมือนที่ผมไปตายช็อตท้ายสุดอะเราชอบคิดว่าแบบเฮ้ยกูแม่งเจ๋งอะยังไงคือกูก็ไม่ตายหรอกเป็นงี้ทุกคนนะผม ชอบโชว์ชอบโชว์เกิน